สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูด เจ็ด วิธีสร้างแรงบันดาลใจในชีวิต เคล็ดลับสู่ความสุขที่ไม่มีที่สิ้นสุด แรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตของคุณคืออะไร เชื่อว่าหลายคนคงมีช่วงเวลาที่เราอาจจะรู้สึกเหนื่อยล้า หมดกำลังใจ ไม่มีเป้าหมายในชีวิต หรือขาดแรงบันดาลใจ เราอาจต้องการบางสิ่งที่จะช่วยกระตุ้นให้เรามีแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตอย่างมีความหมายและมีความสุข การสร้างพลังงานบวกรวมถึงการมองหาแนวคิดแรงบันดาลใจดีๆ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวัน หากคุณกำลังมองหาการสร้างแรงบันดาลใจ นี่คือ เจ็ด วิธีที่จะช่วยสร้างแรงบันดาลใจในชีวิต เพื่อนำคุณสู่ความสุขที่ไม่มีที่สิ้นสุด ความหมายของแรงบันดาลใจเกิดจากอะไร ก่อนที่เราจะไปถึงวิธีการสร้างแรงบันดาลใจ เรามาพูดถึงข้อจำกัดความของแรงบันดาลใจกันสักนิด ในเชิงจิตวิทยาแรงบันดาลใจจะหมายถึงกระบวนการของการได้รับแรงกระตุ้นทางจิตใจ เพื่อทำให้รู้สึกอะไรบางอย่าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งการทำสิ่งที่เป็นเรื่องสร้างสรรค์ ซึ่งปัจจัยที่ทำให้เกิดแรงบันดาลใจไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ เป็นผลจากปัจจัยต่างๆ ที่มีผลกระทบต่อจิตใจเรา ซึ่งสามารถแบ่งออกได้เป็นสองประเภท หนึ่ง ปัจจัยภายนอก ไม่ว่าจะเป็นบุคคล ข้อความคำคม ข้อคิด ข้อเตือนใจ ภาพ หรือเสียง สิ่งเหล่านี้ล้วนแต่เป็นปัจจัยภายนอก ที่จะช่วยกระตุ้นเราได้จากการสื่อสารข้อมูล ความรู้สึก หรือความหมายให้แก่เรา สอง ปัจจัยภายใน เป็นสิ่งที่เกิดจากภายใน เช่น ความคิด ความรู้สึก ความต้องการ ปัจจัยภายในจะกระตุ้นเราได้ โดยการสะท้อนถึงความเห็นชอบ ความสอดคล้อง หรือความเป็นไปได้ แนะนำเจ็ดวิธีสร้างแรงบันดาลใจในชีวิต คุณเคยรู้สึกเหนื่อยล้า หมดกำลังใจ หรือไม่มีเป้าหมายในชีวิตบ้างไหม คุณอยากมีแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขบ้างใช่หรือไม่ ถ้าใช่ วันนี้เรามีเจ็ดวิธีสร้างแรงบันดาลใจในชีวิต ที่จะช่วยให้คุณหาความสุขที่ไม่มีที่สิ้นสุด เป็นแนวคิดในการสร้างแรงบันดาลใจที่คุณสามารถทำได้ด้วยตัวเอง หนึ่ง การกำหนดเป้าหมายในชีวิต แรงบันดาลใจของแต่ละคนไม่เหมือนกัน เป้าหมายในชีวิตเองก็เช่นกัน ก่อนอื่นเราต้องมาทบทวนกันก่อนว่าตอนนี้เป้าหมายของเราคืออะไร ที่เคยวางเป้าหมายเอาไว้ ยังคงเหมือนเดิมหรือเปล่า ซึ่งการกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจนจะช่วยกระตุ้นให้เราเกิดความรู้สึกกระตือรือร้นในการทำสิ่งที่เป็นประโยชน์และมีแรงจูงใจที่ดีในการสร้างแรงบันดาลใจ สอง สร้างความท้าทายให้ตัวเองด้วยการทดลองทำสิ่งใหม่ๆ หลายคนอาจจะเคยได้ยินประโยคที่ว่าไม่มีสิ่งไหนที่เราทำไม่ได้ ถ้ายังไม่เคยลองทำ การได้ลองทำอะไรใหม่ๆที่ต่างจากเดิม ถือเป็นแนวคิดสร้างแรงบันดาลใจที่ดี เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราได้ลองทำ หรือได้ไปสถานที่ที่แปลกใหม่ที่น่าตื่นตาตื่นใจ จะช่วยทำให้เราไม่รู้สึกเบื่อหน่าย และยังเป็นการที่ทำให้รู้ว่าโลกใบนี้ยังมีอะไรดีๆที่น่าค้นหาอีกมากมาย แล้วแรงบันดาลใจต่างๆก็จะพลั่งพลูเข้ามาอย่างไม่ขาดสายเลย สาม ทำได้ไหม ฉันทำได้ หลายคนอาจจะเคยได้ยินประโยชน์ดังกล่าวในโซเชียล ที่กลายเป็นมีมดัง เป็นการบอกตัวเองว่าคุณสามารถทำทุกอย่างให้ประสบความสำเร็จได้ ถ้าคุณตั้งใจ ถือเป็นประโยคปลุกใจ ทำให้เรารู้สึกฮึกเหิม ให้เราลุกขึ้นสู้อีกครั้ง อีกทั้งยังเป็นการสร้างแรงผลักดันให้ตัวเองทำในสิ่งที่ต้องทำนั่นเอง สี่ ดูแลสุขภาพกายและใจ เพราะการสร้างแรงบันดาลใจที่ดี เริ่มต้นด้วยการดูแลสุขภาพกายและใจ เมื่อเราดูแลสุขภาพกายและใจดี เราก็จะมีพลังงานในการสร้างสรรค์เรื่องดีๆนั่นเอง โดยการดูแลสุขภาพทั้งกายและใจ เพียงแค่รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ พักผ่อนให้เพียงพอ ห้า คิดบวกมองโลกในแง่ดี การสร้างแรงบันดาลใจที่ดีส่วนหนึ่งก็มาจากการที่เรามองโลกในแง่ดี ไม่ได้แปลว่าให้เราต้องมองโลกสวย การคิดบวกที่ว่าก็คือให้เราอ่ะ ฝึกฝนชื่นชมตัวเองว่าเรานั้นมีศักยภาพที่ดีไม่แพ้ใคร ชื่นชมสิ่งที่เรามีสิ่งและสิ่งที่เราเป็น แล้วใช้เป็นแรงบันดาลใจในการเพิ่มพลังบวกให้กับตัวเอง หก แนวคิดแรงบันดาลใจจากบุคคลต้นแบบ ถือเป็นการสร้างแรงบันดาลใจจากบุคคลต้นแบบที่ประสบความสำเร็จ หรืออาจจะเป็นคนดังที่คุณชื่นชอบที่คุณติดตามผลงานอยู่ การที่เราได้แนวคิดแรงบันดาลใจใหม่ๆจากพวกเขาเหล่านั้น แน่นอนว่าสิ่งที่เราจะได้รับกลับไปนั่นก็คือทำให้เราได้ข้อคิดดีๆ แนวคิดต่างๆ ที่สามารถนำมาปรับใช้ให้เข้ากับชีวิตประจำวันของเราได้ เจ็ด ทำสิ่งที่เรารักอย่างมีความสุข ส่วนหนึ่งของการสร้างแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตที่ดี นั่นก็คือการได้ทำในสิ่งที่เรารัก และมีความสุขกับการทำสิ่งที่เราชอบ ซึ่งอาจจะมาจาก passion ที่เราถนัด เช่น ในเวลางานเราคือมนุษย์เงินเดือน แต่หลังเลิกงานเราจะกลายเป็นนักเขียนบทความนักกีฬา อย่างน้อยการที่ได้ทำในสิ่งที่เราถนัด นอกจากจะเป็นการได้ทบทวน skill ที่เราเชี่ยวชาญแล้ว ยังช่วยเพิ่มความสุขให้กับเราได้ สรุปแล้วนี่ก็คือ เจ็ด วิธีสร้างแรงบันดาลใจในชีวิตที่เราสามารถทำได้ง่ายๆด้วยตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการกำหนดเป้าหมายและค่านิยมของชีวิต สร้างความท้าทายให้กับตัวเอง ด้วยการทดลองทำสิ่งใหม่ๆ พัฒนาทักษะและความสามารถ ดูแลสุขภาพกายและใจ และทำสิ่งที่เรารักมีความสุข ก็หวังว่าจะเป็นแนวความคิดในการสร้างแรงบันดาลใจที่มีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ให้เพื่อนๆได้รับแรงบันดาลใจที่ดี ได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขแบบที่ไม่มีที่สิ้นสุด